กลับมาพบกันอีกแล้วค่ะ กับช่วง CherryHolmes นะคะ วันนี้คุณเชอจะมาไขคำถามที่หลายๆ คนสงสัยมาว่าทำไมข้างบ้านหลังบ้านถึงจะต้องติดกันสาดด้วยเนาะบางทีพื้นที่มันมีแค่เมตรถึง สอง เมตรเองจำเป็นด้วยหรอที่จะต้องติดกันสาดจริงๆแล้วคุณเชอแนะนำว่าจำเป็นนะคะ เพราะว่ากันสาดข้างบ้านเนี่ยค่ะ เวลาฝนตกนะคะ ถ้าไม่มีกันสาดเนี่ยสนามหญ้าบริเวณนี้นะคะ จะเจิ่งนองไปด้วยน้ำนะคะ จะทำให้มีความเฉอะแฉะและเลอะเทอะมากๆนะคะ พื้นที่ตรงนี้ก็จะใช้ประโยชน์ไม่ได้เลย แต่พอเราติดกันสาดแล้วอะค่ะ น้ำอะค่ะจะถูกรวบรวมไปเป็นจุดๆนะคะ เพราะฉะนั้นจะเกิดการระบายเป็นจุดจะไม่มีการเจิ่งนองบนพื้นสนามหญ้าให้หญ้าตายเลยนะคะ และถ้าใครมีบริเวณด้านข้างบ้านนิดๆหน่อยๆนะคะ สามารถตั้งเครื่องซักผ้าได้แบบนี้ค่ะแบบบ้านหลังนี้นะคะ นี่เราก็จะสามารถวางเครื่องซักผ้าได้เลย กันสาดของเราก็จะช่วยกันแดดกันฝนในบริเวณนั้นได้ แต่ถ้าใครมีบริเวณสามารถทำเป็นห้องเหมือนห้องซักรีดแบบบ้านหลังนี้นะคะ บ้านหลังนี้เขาก็จะวางเครื่องซักผ้าเอาไว้ในนี้นะคะ แม้ว่าจะมีประตูหรือว่ามีบันไดอย่างดีแล้วนะคะ แต่ไม่มีทางหนีฝนและแดดได้ค่ะ การที่ติดกันสาดบริเวณหลังบ้านตรงนี้นิดหน่อยนะคะ ก็จะกันแดดกันฝนที่จะป้องกันไม่ให้เกิดการพื้นลื่น หรือว่าแดดเข้าไปในบริเวณห้องซักรีดของเราได้นะคะ หากใครมีคำถามอะไร inbox เข้ามาได้เลยนะคะ คุณเชอจะมาไขคำตอบให้ค่ะ วันนี้ CherryHolmes ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ